สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC นะคะ ก็เราก็เดินเที่ยวตลาด มาเจอร้าน ขนมโตเกียวหน้ายักษ์นะคะเพื่อน เราไม่เคยเจอเลยนะคะเพื่อนไส้ทะลักนะคะ
ไส้ทะลัก
ขายตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
25 บาทครับ
25 บาทไส้ทะลักนะคะเพื่อนโอ้โหดูนะเพื่อน FC เดี๋ยวจับภาพก่อน ดูนะคะ สัญลักษณ์ของเขา ก็มีไส้อะไรบ้างคะนี่
มีไส้แค่หมดไส้หวานสองไส้
ไส้กรอก
อ๋อนี่อันนี้มีไส้กรอกมีหมูมีไข่มีหมูหยองมีไข่
อ๋อมีหมูยอมีไข่มีผัก
มีผัก ไส้กรอกไข่หมูหยองผัก
อ๋อ25 บาทนะคะไส้ทะลักเขาเรียกไส้ทะลักนะคะ
ทะลัก
เพื่อน อันนี้ขายเล่บอกพี่
ขายอยู่ตลาดแล้วก็ขายอยู่คลองถมฮะ
อ๋อขายตลาดขายของสมตลาดนี้ขายถึงกี่โมงคะนี่
ขาย ขายถึงบ่ายโมงฮะตลาดถึงบ่ายโมง
ตลาดถึงบ่ายโมงนะคะ
บ่ายสามก็ไปคลองถมฮะเข้าคลอง
อ๋อบ่ายสามก็ไปคลองถมนะคะ เดี๋ยวเราเมื่อกี้เราอยู่ข้างๆนะคะถ้าเราอยู่หน้าเราจะไม่เห็นตรงนะคะเพื่อนถ้าเราอยู่ข้างเราจะเห็นชัดนะคะ
ตัดนะครับ ตัดตรงไหนตัด
ตัวละ25 บาทเบ้อเร่อเลยนะคะเพื่อน
ครับ เท่าแขนเลยนะฮะ
โอ้โห
ยาวเท่าแขน
เนี่ย ก็
ใหญ่เท่าแขนยาวเท่า
ทำเสร็จพี่เขาก็จะตัดนะคะตัดแล้วก็ใส่กล่องให้นะคะเพื่อน ค
ครับผม
วามยิ่งใหญ่ความอลังการของเขานะคะเพื่อนๆที่
ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
โจฮะโจ
ลุงโจนะคะ
โจ
ร้านลุงโจนะคะ สาขาตลาด เทศบาล3นะคะลุงมาทุกวันใช่ไหมคะลุงโจ
มาทุกวันฮะ
ลุงโจมาทุกวันจากนี่ถึงบ่ายโมงใช่ไหมคะ
ครับจากนี้ถึงบ่ายโมงบ่ายสามก็ต่อของผม
บ่ายสามก็ออกของถมนะคะเพื่อนๆ ก็ได้ไอเดียมาจากไหนคะทำไส้แบบนี้
อ๋อนี่ทำมาตั้งแต่สมัยตะทวดแล้วฮะ
อ๋อ
ทำกันทั้งตำบลเลยทั้งหมู่บ้าน
ทำแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้
มาจากอำนาจเจริญ
ลุงโจทำมากี่ปีแล้วคะหนูสัมภาษณ์ข้างหน้าดีกว่า
ตั้งแต่พ.ศ. 34
โอ้โหนะคะ
32 ปีแล้วฮะ
32 ปีแล้วนะคะ
ครับ ตั้งแต่
ก็ตั้งแต่ทำแบบธรรมดาจนถึงไส้ทะลักเลยคะหรือยังไง
ครับนั่นแหละตั้งแต่สมัยธรรมดา
ตั้งแต่สมัยธรรมดาจน
ไปธรรมดาใส่ทะลักแล้ว
ไส้ทะลักแล้วนะคะเพื่อนเราก็มีได้มาโอกาสได้มาสัมภาษณ์ลุงโจนะ ขนมโตเกียวไส้ทะลัก อร่อย3โลกนะคะ25 ถึง 30มีเพื่อนๆนะครับมี แฟนคลับมาทักทายแล้วเพื่อน <laughs> เขาเชียร์นักกีฬานะ <laughs> ครับอันนี้นะคะ โจนะคะ ก็จะมี ลุงคะลุงมีสูตรอะไรบ้างคะเนี่ยมีไส้อะไรบ้าง
มีไส้เค็มกับไส้หวานฮะมีอยู่สองไส้
แล้วก็เป็นไส้เค็มนี่จะเป็นหมู
เป็นหมูสับหมูหยอง
แล้วก็ไข่
ไข่ฮอทดอก
ฮอทดอก
พริกเผา
พริกเผานะคะ
ไส้หวานก็ใบเตยบลูเบอรี่ช็อกโกแลต
ก็
แยม
นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ของร้านลุงโจก็จะมีไข่นกกระทานะคะ
มีไข่นกกระทาฮะ มีหมูหยองมีไข่มีฮอทดอก
ก็มีไส้กรอก น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆเบ้อเร่อเลย กินอิ่มเลยนะเนี่ย
นะชิ้นเดียวอิ่ม
ตัวเดียวก็อิ่มเลยนะคะเพื่อน แล้วไอเดียแบบนี้ขายดีนะคะลุง
ขายดีมากเลยฮะ
ขายดีมากนะคะเพราะว่า
ขายวันละสองรอบ
วันละ2 รอบนะคะ
วันละสองรอบทุกวัน
เดี๋ยวนะคะ ก็หนูขอสัก7 นาทีนะลุงนะหนูทำไม่พูดแต่ให้ลุงทำนะหนูจะถ่ายดูนะคะลุงเราเริ่มทำแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อน เตานี้ทำได้กี่ตัวคะ
ได้สี่ตัวฮะ
ได้4 ตัว ลุงทำแต่อันใหญ่เลยใช่ไหม
ครับมีไซส์เดียวเลย
มีไซส์เดียวเลยนะคะก็25 บาทไซส์เดียวเลย25 บาทนี่เพิ่งปรับราคาหรือว่า
ปรับมานะขายนานนะฮะขายมา10 กว่าปีแล้ว
อ๋อราคานี้ใช่ไหม
ราคานี้10 กว่าปีแล้ว
มีรถเก็บขยะเพิ่งออกมานะเพื่อน
จ้ะทานไหมลูกทานไหม ทานด้วย
โอเคครับผม เก่งๆแล้วนะเนี่ยรถยังมาไม่ถึง ดูวิธีทำของลุงนะคะเราก็จะจบคลิปนะคะเพื่อน อันนี้ อ๋อนึกว่าไข่หนูนึกว่าไข่สุกแล้วนี่ไข่ดิบเหรอคะ เห็นแล้วร่างลุงโจอ้วนก็เลยเรียกลุงอ้วนซะเลยนะเพื่อน เปลี่ยนข้างดีกว่ามั้ง
นอนนะแต่ทุกอย่างที่มี จ้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวรุ่นมาซื้อนะคะเพื่อน โอ้ย ก็เรามาดูวิธีทำนะคะไส้ทะลัก ดูนะคะ ไม่ห่วงไส้เลยนะเพื่อน
ไส้เราโกยลงเลย เราไม่ได้นับชิ้นเหมือนเจ้าอื่นถ้าเราโกยลงเลย
โรยลงเลยนะคะไม่นับชิ้นนะเพื่อน
เจ้าอื่นเขาจะนับชิ้น
สัญลักษณ์ระยะ สัญลักษณ์ลุงโจก็จะโกยลงแบบนี้เลยนะคะ โอ้ย ใส่กรอกนี่ก็คือสิ ใส่หลายคักเลยนะคะเพื่อนๆตามบ้านเราก็ใส่เยอะนะคะ มีไส้กรอกมีหมูมีไข่นะเพื่อน มีไส้เค็ม พริกไทยลงไป ขั้นตอนแรกใส่ไข่ใส่ไส้กรอกใส่ผักพริกไทยนะคะก็ซอสพริกเอ้ยอันนั้นอะไร
ซอสพริกฮะ
ซอสพริกนะคะโรยราดหน้าด้วยซอสพริกนะคะเพื่อน
ซอสพริก
อันนี้ก็ สงสัยลุงจะหรี่ไฟใช่ไหมเมื่อกี้
ครับนี่ไฟลงนิดนึง
หรี่ไฟลงนิดนึง
จะแรงแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น
ซอสปรุงรสภูเขาทอง
ปรุงรสภูซอสปรุงรสภูเขาทองนะคะสูตรของลุงไม่ห่วงนะคะ
รายการสุดท้ายหมูหยอง
ก็ติดตามด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หมูหยองฮะ
หมูหยองนะคะใส่หมูหยองลงไปนะเพื่อน ดูการใส่เครื่องของลุงโจนะคะ รู้แล้วนะคะก็ลูกค้าติดลุงโจตรงนี้นะคะเพราะว่ากินแต่ไส้ก็อิ่มแล้วนะคะ
ครับ
สุดยอดเลยนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะนี่
ครับนี่เสร็จแล้วรายการสุดท้ายแล้ว
โอเค เสร็จแล้วเพื่อนๆ ว้าว เราดูวิธีทำจนเสร็จเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราก็ จะขอ จบคลิปนะคะ มาดูลุงโจเสร็จแล้ว ก็ถ้าใครจะเข้ามาในสุรินทร์ก็เดินเข้ามานะคะ สี่แยกตรงไปบุรีรัมย์นะคะตรงนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายถ้ามาจากทางทิศเหนือก็เลี้ยวซ้ายนะคะมาจากทางทิศใต้ก็จะเลี้ยวขวานะคะเพื่อน
คิวรถกระสังคิวรถกระสัง
สี่แยกกระสังใช่ไหมพี่
คิวรถกระสัง
อ๋อคิวรถกระสังนะคะอยู่คิวรถกระสังนะเพื่อน ก็มาที่ร้าน
โจ
ลุงโจ ครับ
เสร็จ
โตเกียวไส้ทะลักร้านลุงโจนะคะก็ เราก็จะขอจบลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ตัดไหมลูกตัดไหม
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะ
น้องครับ ตัดไหม ครับตัดครึ่งไหม
คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะคะลุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ